วันนี้ Coffee Chitchat ก็จะพาไปคาเฟ่ที่พัทยา จิบกาแฟหอมชาเย็น ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นที่ Sheeva cafe Pattaya หากคุณกำลังมองหามุมพักผ่อนในพัทยา นี่คือหนึ่งในจุดหมายที่ไม่ควรพลาด คาเฟ่แห่งนี้มีเสน่ห์เฉพาะตัวด้วยสไตล์การตกแต่งแนววินเทจผสมความเซอร์เล็กๆ ให้ความรู้สึกเหมือนมานั่งเล่นบ้านเพื่อนที่อบอุ่นและเป็นกันเอง ภายในร้านตกแต่งด้วยโทนอบอุ่น ใช้อิฐสีน้ำตาลและของตกแต่งวินเทจ รายล้อมไปด้วยต้นไม้ร่มรื่นเหมาะกับการนั่งชิลๆยาวๆ บางมุมให้ feel เหมือนตั้งแคมป์เหมาะสำหรับคนชอบถ่ายรูปลงโซเชียล เราลองมาดูบรรยากาศบาริสต้าทำงานในร้านกันครับ อันนี้เราก็สั่งชาไทยแสนอร่อย แล้วก็กาแฟ อะไรวะ โทนิกแถมโทนิกมาด้วยครึ่งกระป๋องเอามาเติม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ Sheeva cafe นะครับ นี่ครับ อยู่กับกาแฟของเขาซึ่งเป็นเมล็ดพิเศษนะครับผม แล้วก็เป็นอเมริกาโน่โทนิกที่คาดว่าจะอร่อยนะครับผม ด้วยชื่อเสียงอันลือลั่นของร้านนี้น่าจะอร่อยมาก ชิมกันเลยครับ โอ้โห ดีจริง โอ้โห <laughs> คำแรกขึ้นมาเลย โอ้โห มันยังกวนกรุ่นอยู่ในนี้อยู่เลยอ่ะ คือเม็ดดีมาก คำเดียวจอดอ่ะ คือแบบโหดมาก โหดจริง โหดจริงอ่ะเดี๋ยวขอ อันนี้จะเป็นชาไทยที่เขาว่าอร่อยที่สุดในปัตตภีนะครับผม อืม มันมีความนุ่มของนมกลมอะไรมากกว่าร้านอื่นละเมียดละไมมากกว่า สุดยอดครับ เราก็จะพามาดูโซนที่ทำเบเกอรี่นะครับผม มีการทำครัวซองสดๆให้ดูด้วยนะครับ Sheeva cafe เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น เพื่อนๆที่สนใจอยากจะไปลองชิมกาแฟที่ร้านนี้ จะแนบลิงก์ไว้ให้ครับ สามารถพาน้องหมาตัวเล็กๆ มาที่คาเฟ่นี้ได้เลยนะครับ เป็น เพตเฟรนด์ลี่ ครับ มุ่งหน้าสู่ สองพัน Subscribe ขอเชิญเพื่อนๆมาช่วยกันกด Subscribe ช่อง Big Boy เจ็ดสิบเจ็ด ครับ